มีคำถามนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามารักษาเนาะเขามีอาการปวด สลักเพชรข้อสะโพกอย่างเงี้ย แนวทางการรักษาจะเป็นยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีหลายครับนะครับ เกี่ยว เกี่ยวกับข้อสะโพกสลักเพชรนะครับ หลายคนนะครับ หมอก็คิดว่าเป็นกันอยู่นะครับแล้วเฮาจะแก้จังไดนะครับเข้าไป หาวิธีรักษาโตอยู่นะครับก็ยังบ่ได้นะครับ ถ้าบอกว่าการ เฮาเป็นข้อสะโพกขัดนะหรือบางเทื่อกับบางคนก็บอกสลักเพชรนั่นนี่นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ นะครับเวลาสังเกตว่าเวลาเฮาเอี่ยวโตนะครับเฮาเอี่ยวโตไปเสร็จปุ๊บมันจะขัดแป๊บหลดนะครับ แป๊บลงนะครับบางเทื่อเนี่ยแต่ว่าเวลาเฮาเดินกันมันก็มันก็เหมือนขัดขาขัดข้อสะโพกยุ่งสั้นนะครับเอี่ยวโตกับเอี่ยวตัวลำบากนะครับ เฮาสังเกตได้เลยนะครับ เวลาเฮาทดสอบเนาะเฮาทดสอบเนี่ยให้เฮานอนราบๆนี่แหละครับนอนราบเสร็จปุ๊บแล้วบัดนี้ให้เฮาพลิกโตมากที่นะครับเพชรท้าพลิกโตเป็นท้านอนด้วยครับนี่รถกำลังจะไปนะครับเอี่ยวแบบเนี้ยนะครับนอนนอนราบเอี่ยวไปนะครับ เขาก็จะรู้เลยว่าเขาติดข้อสะโพกบ่ติดข้อสะโพกบ่นะครับมีปัญหาบ่นะครับถามบอกว่าเส้นนี้มันคือเส้นอย่างพี่น้องนะครับก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อในการเอี้ยวตัวนะครับกลุ่มกล้ามเนื้อในการเอี้ยวตัวนะครับมันติดอยู่นะครับเส้นนี้เอิ้นว่าเส้นราตคาดหรือกลุ่มกล้ามเนื้อในการเอี้ยวตัวนะครับ ถ้าใครอยากฮู้นะครับใครหาใครอยากฮู้ร้ายนะครับเจาะลึกเลยนะครับให้ไป เบิ่งนะครับในช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับหมอมีช่อง YouTube ก็คือ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับพิมพ์แบบซื้อใช่ๆแบบนี้แหละครับ นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปใน playlist ของเพิ่นนะครับ playlist นะครับไปหมวด การกดนวดด้วยหลักเส้นประธานสิบนะครับไปที่ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนะฮะ อี พี ที่สิบเอ็ดเป็นเรื่องของราตคาตนะครับ นะผมก็จะสอนตั้งแต่วิธีการตรวจเป็นจังไหนนะครับถ้าบอกว่า กดยากบ่บ่ยากพี่น้องครับ นะครับผมก็สอนวิธีกดอย่างละเอียดนะครับกดไปเลยนะครับมันกดอยู่อ่าอยู่หน้าอยู่หน้าขาของเฮ้านะครับนะหมอนิ่งมึงก็ได้ครับขับรถไปน้ำเด้อพี่น้องนะ <laughs> นะครับเฮ้าตรงตรงขาตรงเนี้ยครับ
อ่าพูดพูดให้ฟังก็พอค่ะพูดให้ฟังก็พอ
นะฮะ อ่า เฮากับวัดตรงกลางมาเสร็จปุ๊บเฮากับวัดออกมาข้างนอกนะครับประมาณขอนิ้วมือหนึ่งนะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นร่องกล้ามเนื้ออยู่นะครับเฮากับใส่จมูกนิ้วนะครับกดไปกดไปให้บังคับทิศทางไปอ่าคอสะโพกเฮานะครับแต่เส้นนี้โคตรเจ็บเลยพี่น้องนะเจ็บ นะเจ็บแต่เขาก็ไม่ได้กดแห้งดอกแต่ว่าโดยอากาศที่มันติดนะครับมันจะเจ็บแต่ว่าเขาปล่อยมือมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับต้องไปเบิ่งใน YouTube เด้อพี่น้องนะครับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะการกดนวดที่เสพประทานสิบ ถามบอกแก้ง่ายบ่ง่ายง่ายครับแต่ว่าเขาบ่ฮู้กันว่าจะแก้จังไหนแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของข้อสะโพกครับ